ภาพรวมการบริหารจัดการที่ดีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการ อบจ.สตูล บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ภายใต้หลักธรรมาภิบาล พร้อมเล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ ในการบริหารจัดการและให้บริการประชาชน เพื่อยกระดับคุณภาพการบริการ ให้สะดวก รวดเร็ว ทันสมัย และเข้าถึงได้ง่าย จึงได้พัฒนาและออกแบบระบบบริการผ่านเทคโนโลยีดิจิทัล บริการบนเว็บไซต์ www.satoonpao.go.th ภายใต้เมนู e-Service มากกว่า 5 ระบบ นอกจากนี้ได้จัดทำแพลตฟอร์มสตูล e-Market สำหรับจำหน่ายสินค้าออนไลน์ของคนสตูล ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก และเพิ่มช่องทางสร้างรายได้ให้กับประชาชนในจังหวัดอย่างเป็นรูปธรรม ความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการตอบสนองต่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น มีการกำหนดมาตรฐานงาน และระยะเวลาในการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน โดยให้ทุกกองงานจัดประชุมเพื่อกำหนดประเภทงาน มาตรฐาน กระบวนการ และระยะเวลาในการให้บริการสาธารณะแต่ละขั้นตอน เช่น การชำระภาษี ณ จุดให้บริการ การขออนุญาตขอใช้รถสุขา มีระบบการติดตามและประเมินผลการให้บริการแก่ประชาชน โดยประเมินความพึงพอใจณจุดบริการ ด้วย QR Code หรือแบบสอบถาม มีการติดตามโครงการระหว่างดำเนินการ และประเมินผลโครงการเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ มีการนำผลการประเมินและข้อเสนอแนะ ไปปรับปรุงระบบให้บริการ หรือปรับปรุงโครงการอย่างเป็นรูปธรรม โดยจัดประชุมปรับปรุงระบบบริการปีละ1ครั้ง และปรับปรุงโครงการตามข้อเสนอแนะ ก่อนดำเนินการโครงการในครั้งต่อไป ความโปร่งใส อบจ.สตูล ได้กำหนดแนวทางการป้องกันและปราบปรามการทุจริตอย่างเป็นระบบ โดยจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในองค์กร ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆ 46 โครงการ รวมถึงการประกาศนโยบายและการแสดงเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตอย่างชัดเจน นอกจากนี้ อบจ.สตูล ยังเปิดช่องทางให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบมากกว่า 4 ช่องทาง พร้อมแต่งตั้งตัวแทนภาคประชาชน เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจสอบกิจกรรม โครงการในหลายคณะเพื่อความโปร่งใส การดำเนินงานในปี 2567 พบว่าไม่ปรากฏข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการเรียกรับผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่ และสามารถดำเนินโครงการต่างๆได้อย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ การมีส่วนร่วมของประชาชน อบจ.สตูลให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาชุมชนท้องถิ่น โดยสร้างกลไกการมีส่วนร่วมเชิงรุก จัดตั้งสภาประชาชน 5 ด้าน 5 สภา ได้แก่ สภาการศึกษา สภาเกษตร สภาสวัสดิการสังคม สภาท่องเที่ยว และสภาบริหารจัดการน้ำ เป็นสภาความคิดที่นอกเหนือจากสภาท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้ง มีภาคประชาชนเป็นแกนนำเพื่อร่วมสะท้อนปัญหา ร่วมคิด ร่วมวางแผน ในการแก้ปัญหาจนเกิดโครงการใหม่อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่วมดำเนินการในกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่ระดับการให้ข้อมูล ระดับปรึกษาหารือ ระดับเข้ามามีบทบาท ระดับการสร้างความร่วมมือ และมีหลายกิจกรรมที่เข้าร่วมถึงระดับเสริมพลัง พิสูจน์ได้ว่า อบจ.สตูลให้ความสำคัญกับการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างรอบด้าน เพื่อให้เกิดความร่วมมือและเสริมสร้างความโปร่งใส ด้านความเสมอภาคและการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม มีโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวกับความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ภายใต้แนวคิดไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เช่น จัดทำแพลตฟอร์มสตูลอีมาร์เก็ตช่วยผู้ประกอบการท้องถิ่น โครงการสร้างเชือกอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านเศรษฐกิจ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรี ช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ป่วยยากไร้ กีฬาผู้สูงอายุและคนพิการ แข่งขันกีฬาสตูลลีก เพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านสังคม โครงการภายใต้กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ ปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ติดตั้งราวจับ จัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพโดยชุมชน ธนาคารกายอุปกรณ์ ศูนย์ซ่อมอุ่นใจ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านสาธารณสุข และพัฒนาทักษะการอ่านเขียนนักเรียนด้วยผัง 6 โมเดล โครงงานฐานวิจัยทางการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา มีกลไกในการจัดการทรัพยากรทางสังคม เพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างครอบคลุม มีการกำหนดแผนงานโครงการ การส่งเสริมความเสมอภาคในการเข้าถึงบริการ เน้นการนำทรัพยากรทางสังคม เช่น งานวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทรัพยากรน้ำ มาสร้างประโยชน์หรือเพิ่มคุณค่าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เพิ่มโอกาสในการเข้าถึง ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม